สวัสดีครับผมกวีชูกิจเกษมนักสร้างอิสรภาพทางการเงินและฝันอยากเห็นคนไทยทุกคนมีอิสรภาพทางการเงินครับ จริงๆคลิปนี้เนี่ยเริ่มต้นทีเดียวเนี่ยผมตั้งใจว่าอยากจะคุยเรื่องของสินทรัพย์ ที่สร้างรายได้ให้กับเราในอนาคตสินทรัพย์ที่จะสร้างให้เรามีอิสรภาพทางการเงินในอนาคต แต่มานั่งนึกอีกทีหนึ่งผมต้องกลับมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าดอกเบี้ยทบต้นก่อนเพราะว่า เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วหรือเมื่อ อี พี ที่แล้วเนี่ยผมคุยในเรื่องของการตั้งเป้าหมายก็คือกำหนดว่าเราจะต้องได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ได้ผลตอบแทนเท่าไหร่เพื่อให้เราไปสู่เป้าหมายของการมีอิสรภาพทางการเงิน แต่การที่จะได้ดอกเบี้ยนั้นเนี่ยมันต้องเป็นดอกเบี้ยทบต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ผมเลยต้องมาทำความเข้าใจนิดนึงก่อนเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยทบต้น พลังของดอกเบี้ยทบต้นที่หลายคนอาจจะเข้าใจแต่ยังใช้ไม่เป็นหรือเข้าใจแต่ยังเข้าใจผิด ผมก็เลยมาพูดวันนี้นะครับห้าสิ่งที่เราควรต้องรู้เกี่ยวกับพลังของดอกเบี้ยทบต้น แต่ถ้าหากท่านอยากจะเรียนเรื่องของอิสรภาพทางการเงินตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับท่านสามารถย้อนกลับไปดูตั้งแต่ อี พี หนึ่ง ได้นะครับสมมุติคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ของผมเป็นคลิปแรกผมตั้งใจที่จะดีไซน์ ช่อง YouTube นี้เพื่อที่จะสอนเกี่ยวกับอิสรภาพทางการเงินตั้งแต่ต้น จนจบนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็นคลิปที่สี่ท่านสามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่หนึ่ง สอง สามจนถึงคลิปปัจจุบันได้นะครับอ่ะย้อนกลับเข้ามาในเรื่องของดอกเบี้ย ทบต้นพลังของดอกเบี้ยทบต้นมีบุคคลอยู่สองคนนะครับที่คุยเรื่องของดอกเบี้ยทบต้น ได้ค่อนข้างชัดเจนแล้วเป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วยนะครับคนแรกคืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังก้องโลกหลายคนคงคงรู้จักแหละนะครับ ท่านพูดอย่างนี้ครับว่าไม่ว่าพลังงานนิวเคลียร์ที่ท่านที่ท่านคิดสูตร E เท่ากับ เอ็ม ซี square ขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะมีพลังมากมายขนาดไหนก็ตามเนี่ยแต่ก็ยังน้อยกว่าพลังของดอกเบี้ยทบต้น นั่นคือสิ่งที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่ยอมรับถึงพลังของดอกเบี้ยทบต้นเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันอีกคนหนึ่งคือวอร์เรน บัฟเฟตต์ซึ่งหลายคนก็คงจะทราบถ้าอยู่ในตลาดหุ้นนะครับก็คงจะทราบว่า วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยคือบุคคลที่ลงทุนในตลาดหุ้นและมีความมั่งคั่งติดอันดับโลกอยู่หนึ่งในห้าตลอดนะครับสลับกันไปสลับกันมากับเศรษฐีระดับโลก ท่านก็พูดเหมือนกันว่า ความมั่งคั่งของของท่านหรือของวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเกิดขึ้นจากสองสิ่งก็คือหนึ่งคือท่านมีอายุยืนและสองท่านได้พลังของดอกเบี้ยทบต้นหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า compound interest rate ทั้งสองท่านออกมายืนยันตรงกันในระยะเวลาที่ต่างกันเกี่ยวกับพลังของดอกเบี้ยทบต้นจริงๆมีอีกหลายท่านที่ออกมาพูดแต่เผอิญสองท่านที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงผมเลยเอามายกตัวอย่างให้ท่านฟัง วันนี้เลยมาคุยกันว่าแล้วถ้าจะให้พลังของดอกเบี้ยทบต้นมีพลังจริงๆท่านต้องรู้ห้าสิ่งนี้ครับ สิ่งที่หนึ่งครับดอกเบี้ยทบต้น คือดอกเบี้ยทบต้นจริงๆหลายท่านบอกกวีพูดอะไรดอกเบี้ยทบต้นคือดอกเบี้ยทบต้น ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับผมพูดจริงๆ เอางี้ฮะสมมุติว่าท่านนำเงินของท่านไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลซึ่งตอนนี้กำลังฮิตมากนะครับเพราะว่าถ้าท่านมีแอปกระเป๋าตังค์เนี่ยท่านก็สามารถที่จะมาซื้อพันธบัตรออมทรัพย์ได้ซึ่งพันธบัตรออมทรัพย์ที่ออกรัฐบาลเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะชื่อว่าไทยชนะหรือว่าเราชนะนี่แหละนะครับร้อยหนึ่งก็น่าจะซื้อได้แล้วอะครับเปิดให้ประชาชนทั่วไปสามารถที่จะจับจองได้ผ่านแอปพลิเคชันกระเป๋าตังกันเลยแหละนะครับซึ่งเขาจะจ่ายดอกเบี้ย นะครับอายุถ้าถ้าท่านซื้อพันธบัตรเนี่ยอายุห้าปีท่านก็จะได้ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านซื้ออายุสิบปีอายุนานขึ้นมันก็จะขึ้นมาเป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่าหนึ่งร้อยบาทท่านจะได้สองบาท หนึ่งพัน บาทท่านก็จะได้ยี่สิบบาทนะครับโดยแบ่งการชำระออกเป็นสองงวดนะครับหกเดือนงวดหนึ่ง หกอีกหกเดือนงวดหนึ่งนะครับปีหนึ่งได้สองครั้ง คำถามก็คือว่าถ้าท่านเอาไปซื้อร้อยหนึ่งจริงๆแล้วท่านได้สองบาทหรือท่านเอาไปซื้อพันหนึ่งแล้วท่านได้ยี่สิบบาทหรือท่านซื้อหมื่นหนึ่งแล้วได้สองร้อยบาทต่อปี ท่านจะนำดอกเบี้ยนี้ ไปทำอะไร ท่านจะเอาไปใช้เปล่า ถ้าท่านนำไปใช้ พลังของดอกเบี้ยจะไม่เกิดจำได้นะครับข้อที่หนึ่งดอกเบี้ยทบต้นคือดอกเบี้ยทบต้นจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าท่านได้ดอกเบี้ยสองบาท ยี่สิบบาทสองร้อยบาทหรือ สองพัน บาทเข้ามาในบัญชีของท่านท่านต้องนำเงินนี้ไปลงทุนต่อเพื่อให้ได้ดอกเบี้ยสองหรือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมท่านต้องเอาดอกเบี้ยไปทบต้นนะครับทบต้นและให้มันรันดอกเบี้ยต่อไปอีกแล้วพอปีถัดไปท่านได้อีก สองพัน สองหมื่น หรือจะสองร้อยหรือยี่สิบหรือสองบาทเท่าไหร่ก็ตามท่านก็ต้องเอาไปทบต้นอีกคำถามคือแล้วดอกเบี้ยจะเอาไปซื้อพันธบัตรออมทรัพย์เพิ่มขึ้นได้ไหมเขาปิดไปแล้วไง เขาปิดไปแล้วเขาไม่สามารถที่จะเอาไปกลับไปลงทุนได้ใหม่แล้วซึ่งผมมีวิธีตาม อี พี ต่อไปเรื่อยๆนะครับว่าท่านจะเอาดอกเบี้ยไปทบต้นทบต้น ทบต้นในพันธบัตรออมทรัพย์หรือพันธบัตรรัฐบาลได้อย่างไรนะครับทำผ่านกองทุนแหละเดี๋ยวผมใบ้ไปให้ก่อนนะครับเผื่อท่านอยากรู้นะครับ ท่านสามารถทำได้นี่คือดอกเบี้ยทบต้นคือดอกเบี้ยทบต้นจริงๆแล้วถามว่านี่คือพันธบัตรออมทรัพย์ของรัฐบาลซึ่งความเสี่ยงต่ำดอกเบี้ยก็จะต่ำถ้าท่านอยากได้ดอกเบี้ยสูงขึ้นท่านก็ไปซื้อตราสารหนี้เอกชนครับนี่ผมไล่มาบริษัทดีๆทั้งนั้นเลยนะครับอย่างเช่น ซี พี เอฟ นะครับซึ่งเป็นเครือของเจริญโภคภัณฑ์อายุหกปีได้ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดสาม ท่านให้ดอกเบี้ยมาครับท่านเขาจ่ายเช็คให้ท่านหรือถ้าท่านบอกว่าจะโอนเข้าบัญชีเขาก็โอนให้บัญชีให้เขาท่านครับด้วยอัตราดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีลงร้อยบาทได้ สองจุดเจ็ด บาท แต่ สองจุดเจ็ด บาทต้องเอาไปลงทุนซื้ออีกนะครับซื้อซื้อหุ้นกู้ตัวเดิมเพื่อจะให้ได้ สองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ซื้อไม่ได้แล้วไงหุ้นกู้ตัวเดิมหรือต้องใช้เงินปริมาณที่เยอะมากในการซื้อหุ้นกู้ตัวเดิมซึ่งท่านสามารถที่จะซื้อผ่านกองทุนตราสารหนี้เอกชนได้นะครับมีกองทุนตราสารหนี้เอกชนได้เงินปันผลมาท่านต้องเอากลับไปซื้ออีกเอากลับไปซื้ออีกนี่เขาถึงเรียกว่าดอกเบี้ยทบต้นเพราะฉะนั้นท่านต้องเข้าใจก่อนแล้วถามว่ามันมีดอกเบี้ยสูงๆไหมมีครับดูข้างล่างสุดเลยครับดอกเบี้ยของบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งก็คือสิรินะครับดูเรตติ้งข้างหลังนะครับก็จะลงมาเหลือ Triple B บวกในขณะที่พวก ซี พี เอฟ เป็น A นะครับแต่ว่าของประเทศไทยที่พันธบัตรออมทรัพย์เห็นเป็น Triple B บวกอันนั้นคือเป็นเป็นเรตติ้งของประเทศเมื่อไปเทียบกับประเทศอื่นและเป็นเรตติ้งเมื่อไปออกหุ้นกู้ต่างประเทศนะครับถ้าออกหุ้นกู้ในประเทศไทย รัฐบาลถือว่ามีความเสี่ยงน้อยที่สุดนะครับ แต่ถ้าไปออกหุ้นกู้ในต่างประเทศเขาก็จะไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆเราก็เลยได้ Triple B บวกแต่ถ้าเปรียบเทียบกันเฉพาะเอกชนด้วยกันอย่าง ซี พี เอฟ เนี่ยได้ดอกเบี้ยน้อยเพราะว่าได้เรตติ้ง A แต่พอเป็นสิริเนี่ยได้เรตติ้ง Triple B บวกซึ่งก็ต่ำลงมาอายุ เก้าสิบเก้า นี่จริงๆเขียนไปอย่างนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วก็คือไม่มีวันหมดอายุเขาเรียกว่าดอกเบี้ยหุ้นกู้ตราสารหนี้เอกชนชั่วนิรันดร์ซื้ออันนี้ต้องมีความเสี่ยงสูงนะพอความเสี่ยงสูงปุ๊บเห็นดอกเบี้ยไหมครับ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับว่ามันก็มีนะที่คุณจะได้ผลตอบแทนที่ เจ็ด แปดเปอร์เซ็นต์ เลยจากการลงทุนในตราสารหนี้เอกชนแต่ท่านจะไปซื้อทีท่านต้องซื้อแบบท่านต้องซื้อเป็นล้านอ่ะมันก็ลำบากในการซื้อนะครับแต่ท่านสามารถที่จะซื้อผ่านกองทุนได้นะครับให้กองทุนเนี่ยไปซื้อต่ออีกทีหนึ่งแล้วเราก็กินดอกเบี้ยจากกองทุนไปแล้วเอาดอกเบี้ย เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปีหนึ่งร้อยบาทท่านได้ เจ็ดจุดเก้า บาทแต่ เจ็ดจุดเก้า บาทต้องเอาไปทบต้น หลายคนไม่เข้าใจคำว่าดอกเบี้ยทบต้นเพราะท่านไม่เอาดอกเบี้ยไปทบต้นเมื่อท่านไม่เอาดอกเบี้ยไปทบต้นพลังของดอกเบี้ยทบต้นจะไม่เกิดเพราะมันจะทบไปเรื่อยๆคิดดูยี่สิบปีสามสิบปีมันจะทบขนาดไหนเช่นกับในตลาดหุ้นท่านจะรู้ว่าผลตอบแทนตลาดหุ้นไทยท่านบอกเฮ้ยตั้งแต่เปิดตลาดมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ปีคริสตศักราชนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดห้าจนถึงปัจจุบันตรงนี้ปี สองพันยี่สิบยังไม่นับรวมของปีนี้นะครับผลตอบแทนตั้งแต่หนึ่งร้อยจุดขึ้นมาจนถึงหนึ่งประมาณเกือบเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ยเชื่อไหมครับได้ผลตอบแทนต่อปีผมเขียนไว้แล้วนะครับ หกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ จากการลงทุนในตลาดหุ้นท่านก็คงสงสัยนะครับว่า หกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ เอาดอกเบี้ยแค่ หกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ เองไหนบอกว่าพลังของดอกเบี้ยทบต้นมันเยอะแต่ลงทุนตลาดหุ้นเขาบอกได้ผลตอบแทนสูงมึงได้แค่ หกเปอร์เซ็นต์ เองต่อปีต่อปีนะครับแต่ท่านลืมไปครับผลตอบแทน หกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ที่วัดจากดัชนีหุ้นจากหนึ่งร้อยจุดขึ้นมา หนึ่งพันหกร้อย จุดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า จนถึงปี สองพันยี่สิบ ผลตอบแทน หกเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้รวมเงินปันผลที่ท่านเอาออกไปนะครับ เงินปันผลเฉลี่ยปีหนึ่งประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ท่านต้องดึงเอา สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ที่ท่านได้รับเงินปันผลเข้าบัญชีของท่านของบริษัทต่างๆที่เข้าบัญชีของท่านแล้วเอาเงินปันผลที่ท่านได้เอามาลงทุนหุ้นใหม่ครับอันนี้ง่ายกว่าอันนี้ลงทุนเป็นหุ้นรายตัวได้เลยลงทุน ซี พี โอ ได้เงินปันผลจาก ซี พี โอ ต้องต้องเอาเงินปันผลไปลงในหุ้น ซี พี โอ ต่อเพื่อได้รับผลตอบแทนทบต้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าได้เงินปันผลก็ได้ดอกเบี้ยท่านไปทำอะไรอันนี้คำถามที่น่าคิดนะครับเพราะว่าถ้าท่านเอาไปใช้อย่างอื่นเช่นเอาไปจับจ่ายใช้สอยเอาไปซื้อของฟุ่มเฟือย พลังของดอกเบี้ยทบต้นจะไม่เกิดเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งฝากไว้ครับดอกเบี้ยทบต้นหรือจริงๆเงินปันผลทบต้นแหละมันคือ ทบต้นจริงๆอย่างตลาดหุ้นตอนนี้ได้ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่ถ้าท่านบวก สามเปอร์เซ็นต์ ไปที่เป็นเงินปันผลมันก็จะขึ้นเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้าดอกดอกเบี้ยมันทบต้นไปอีกท่านก็จะได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นดีไม่ดีผลตอบแทนต่อปีของตลาดหุ้นก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถ้าท่านเอามาทบต้นจริงๆนะครับนั่นคือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับข้อที่สอง ถ้าคุณจะเห็นพลังของดอกเบี้ยทบต้น คุณต้องใช้เวลา ไม่ได้เห็นในระยะเวลาอันสั้น นะครับ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ วอร์เรน บัฟเฟตต์ หรือแม้กระทั่งผมเองยืนยันครับว่าสิ่งที่ท่าน จะต้อง รอ ในเรื่องของพลังของดอกเบี้ยทบต้นคือเวลา ถ้าลองดูเส้นกราฟตรงนี้นะครับเงินหนึ่งล้านบาทในปีที่หนึ่งจะเป็นเท่าไหร่ ในปีที่สามสิบห้าด้วยผลตอบแทนที่ต่างกันก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นหนึ่งล้านบาทนะครับ สังเกตให้ดีครับ สามสิบห้าปีท่านจะเห็นตัวเลขแหละถ้าลงทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ผลตอบเบี้ยดอกเบี้ยทบต้นคือเอาดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปทบทบทบไปเรื่อยๆจากหนึ่งล้านท่านจะเป็น ห้าจุดห้า ล้านถ้าได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จะขึ้นเป็น ยี่สิบแปด ล้านถ้าได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้าน ไม่น่าเชื่อตัวเลขนี้สวยมากนะครับผมคงไม่ได้คาดหวังไว้ว่าท่านจะต้องได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ให้สังเกตรูปนี้ให้ดีครับในช่วง เก้าถึงสิบ ปีแรก ดูกราฟด้านล่างนะครับ เก้าถึงสิบ ปีแรกเส้นกราฟแทบจะเป็นเส้นเดียวกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะลงทุนแล้วได้ผลตอบแทน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปริมาณสินทรัพย์ที่เพิ่มขึ้นจากพลังของดอกเบี้ยทบต้นจะยังไม่เยอะ จะยังไม่เห็นความแตกต่าง นะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องอดทนรอไปอีกนี่คือ นี่คือข้อผิดพลาดของคนที่จะลงทุนแบบดอกเบี้ยทบต้นนะครับแบบที่จะมีอิสรภาพทางการเงินแบบธรรมชาตินะครับว่าพอถึงปีที่เจ็ดปีที่แปดปีที่เก้าเฮ้ย มันไม่เห็นขึ้นมาเหมือนกับคนอื่นเลยอะมันไม่เห็นเหมือนขึ้นเหนือคนอื่นดีกว่าขึ้นเหมือนคนอื่นแหละแต่ขึ้นเหนือกว่าคนอื่นเยอะๆแบบเห็นความชัดเจนไม่เห็นครับ มันจะเห็นก็ต่อเมื่อมันใช้เวลานานกว่านั้นเพราะฉะนั้นข้อที่สองในเรื่องของดอกเบี้ยทบต้นท่านต้องเข้าใจนะครับว่าต้องใช้เวลาอย่ารีบร้อนนะครับนั่นสองข้อที่ท่านต้องเข้าใจเกี่ยวกับพลังของดอกเบี้ยทบต้นเพื่อให้เป็นแบบอัลเบิร์ตไอน์สไตน์คิดเพื่อให้เป็นแบบวอร์เรนบัฟเฟตต์คิดและเพื่อให้พลังของดอกเบี้ยทบต้นมันมีพลังจริงๆข้อที่สามท่านต้องเข้าใจว่าดอกเบี้ยทบต้น ไม่ได้โตเป็นเส้นตรง กราฟรูปเดิมครับท่านสังเกตไหมครับว่า ถ้าปล่อยให้ระยะเวลาผ่านไปไม่ว่าจะผลตอบแทนขนาดไหนก็ตามยิ่งผ่านไปสิบห้าปีสิบหก สิบเจ็ด ยี่สิบจนถึงสามสิบห้าปีกราฟมันจะไม่ได้เป็นเส้นตรงนะครับมันจะเป็นเส้น exponential เพราะฉะนั้น สินทรัพย์ของท่านพลังของดอกเบี้ยทบต้น มันจะโตเร็วมากเมื่อระยะเวลาผ่านไปและไม่ได้โตแบบเส้นตรงมันจะโตแบบ exponential เพราะท่านเอาดอกเบี้ยไปทบต้นเรื่อยๆทบต้นเรื่อยๆพลังก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มเป็นทวีคูณแล้วเมื่อเวลาผ่านไปนานๆท่านก็จะเห็นว่ามันโตเร็วมากยิ่งช่วงปลายของก่อนที่ท่านจะเกษียณ คุณก็จะเห็นเงินของคุณหรือสินทรัพย์ของคุณโตเร็วมากขึ้นเท่านั้นและการที่ดอกเบี้ยขึ้นเพียงแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ มีผลต่อสินทรัพย์มันไม่ได้ว่าจากหนึ่งเป็น สองเปอร์เซ็นต์ แล้วมันเพิ่มขึ้นสองเท่าจากสองเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ มันเพิ่มขึ้นเป็นอีกสี่เท่าไม่ใช่นะครับท่านดูจากสิบเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิครับเพิ่มขึ้นแค่ หนึ่งจุดห้า เท่าแต่ดูปริมาณเงินเพิ่มขึ้นถึงห้าเท่าเห็นไหมครับดอกเบี้ยที่หรือผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันจะมีผล ให้สินทรัพย์คุณโตมากกว่านั้น นะครับสินทรัพย์มันไม่ได้โตเป็นเส้นตรง สินทรัพย์ไม่ได้โตเป็นเส้นตรงเพราะฉะนั้นยิ่งถ้าคุณปล่อยเวลาไปนานเท่าไหร่พลังของดอกเบี้ยทบต้นจะเป็นนานเท่านั้นนั่นคือสิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์พูดว่าเพราะเขาอายุยืน เขาถึงได้เก็บพลังของดอกเบี้ยทบต้นแล้ววอร์เรน บัฟเฟตต์จริงๆแล้วเนี่ยเพิ่งจะมาออกข่าวว่าเขารวยจริงๆน่ะ หลังอายุหกสิบนะครับตอนนี้เขาอายุจะเก้าสิบอยู่แล้วเก้าสิบแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้น มันต้องใช้เวลาแล้วยิ่งเวลาผ่านไปพลังของดอกเบี้ยทบต้นมันจะยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆนั่นคือข้อที่สามนะครับทบทวนนะครับหนึ่งคือดอกเบี้ยทบต้นต้องทบต้นจริงๆข้อที่สองต้องใช้เวลาข้อที่สาม ดอกพลังของดอกเบี้ยทบต้นไม่ได้เป็นเส้นตรงครับมันจะโตเร็วขึ้นเมื่อระยะเวลาผ่านไป ข้อที่สี่ครับ ข้อที่สี่นี้สำคัญกันนะครับเริ่มก่อน ได้เปรียบพลังของดอกเบี้ยทบต้น มันต้องใช้เวลาดังนั้นถ้าท่านเริ่มก่อนท่านจะได้เปรียบ นะครับอย่าไปเริ่มทีหลังอย่างยกตัวอย่างที่ผมยกตารางขึ้นมาตรงนี้เนี่ยคือลงทุนเดือนละ ห้าพัน ตามตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างในตอนที่ อี พี สอง แล้วก็ อี พี สาม เดือนละ ห้าพัน ยี่สิบ ปีสองก้อนนี้ลงทุนยี่สิบปีเท่ากันนะครับลงทุนยี่สิบปีเท่ากันในผลตอบแทนที่ต่างกันคือ สามเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ และ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ลงทุนเอาเงิน ห้าพัน เนี่ยใส่ไปยี่สิบปีเดือนละ ห้าพัน บาทยี่สิบปีแต่ใช้เวลาเวลาในการลงทุนสามสิบปีเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้ใส่เงินอยู่สิบปีแต่สองก้อนนี้แตกต่างกันครับก้อนแรกก็คือเริ่มตั้งแต่ปีที่หนึ่งใส่ไปเลย ห้าพัน บาทจนถึงปีที่ยี่สิบแล้วหยุด แล้วก็ปล่อยให้เงินทำงานด้วยอัตราผลตอบแทนต่างๆกันสาม หกและแปดไปจนถึงปีที่สามสิบส่วนคนที่สองนะครับ ตัวเลขที่ที่ที่ทางขวาสุดเนี่ยก็คือไม่ได้ออมตั้งแต่ปีแรกแต่มาเริ่มออมปีที่สิบและออมเดือนละ ห้าพัน บาทจนถึงปีที่สามสิบก็คือยี่สิบปีเท่ากันแต่เริ่มปีที่สิบ เข้าใจผมนะครับเริ่มปีที่สิบแต่ยี่สิบปีเท่ากันแต่มาเริ่มช้ากว่าเขาอีกกว่าคนแรกสิบปี ท่านเห็นเงินไหมครับ สามเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ และ แปดเปอร์เซ็นต์ มันมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญเอาที่ สามเปอร์เซ็นต์ ก่อนก็ห่างกันไม่เยอะครับ คนที่เริ่มต้นก่อนก็ได้สองล้านสอง นะครับได้ผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ คนที่เริ่มต้นทีหลังก็คือสิบปีเราค่อยเริ่มก็คือพูดง่ายๆอายุสามสิบ สามสิบห้าเราค่อยเริ่มอ่ะ ก็จะมีเงินแค่ล้านหก ลงทุนยี่สิบปีไปจนถึงสามตั้งแต่ปีที่สิบจนถึงปีที่สามสิบมีแค่ล้านหกก็จะหายกันอยู่ประมาณสัก หกแสนไม่ได้เยอะไม่ดูไม่เยอะแต่พอขึ้นไปเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ คุณสังเกตเห็นไหมครับว่าถ้าคนที่เริ่มลงทุนตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีที่ยี่สิบแล้วหยุดจนละรอไปจนถึงปีที่สามสิบเขาจะได้หกล้านห้าแต่คนที่มาเริ่มต้นปีที่สิบเอ็ดก็คือสิบปีแรกที่ไม่ยอมลงทุนมาลงทุนปีที่สิบเอ็ดถึงปีที่สามสิบ ด้วยเงิน ห้าพัน บาทเท่ากันยี่สิบปีเท่ากันผลตอบแทนเท่ากันแต่เขาได้แค่ไม่ถึงสามล้านห่างกันเป็นสองเท่าแล้วเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นเหมือนที่ผมพูดในหัวข้อก่อนหน้านี้ผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นมันจะทำให้เงินขึ้นเป็น exponential คือขึ้นชันมากๆในระยะเวลาที่ผ่านไป แล้วก็ถ้าท่านเริ่มก่อนปริมาณเงินที่ท่านได้รับตอนเกษียณ ก็จะมากขึ้นเป็นเงาตามตัวและมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นลงทุน ให้เริ่มเลยคำถามมีคนถามผมว่าเราควรจะเริ่มลงทุนเลยไหม เริ่มลงทุนวันไหนเมื่อไหร่คำตอบคือวันนี้เดี๋ยวนี้วันจันทร์ก็ได้ครับวันนี้เดี๋ยวนี้ จะเริ่มจากสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำที่สุดคือการไปซื้อกองทุนตราสารหนี้หรือกองทุนพันธบัตรรัฐบาลก่อนแล้วกินดอกเบี้ย หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ก่อน ไม่ต้องเก็บเงินไว้ในออมทรัพย์เยอะเก็บเอาไว้เฉพาะส่วนที่มันพอเพียงสำหรับภาวะฉุกเฉินสำหรับการใช้ในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่ให้ไปลงทุนในกองทุนให้เอาไปเพิ่มในส่วนของสินทรัพย์ที่สร้างรายได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเริ่มวันนี้ดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนน้อยก็เริ่มใช้แต่จำได้นะดอกเบี้ยต้องทบต้น ทบต้นไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านไปสี่ข้อละ ข้อที่ห้าครับสุดท้ายละ ดอกเบี้ยทบต้นจะมีพลังขนาดไหน ไม่สำคัญเลยถ้าวันดีคืนดีท่านเอาเงินออกไป รูปนี้เป็นรูปเดิมครับก็คือว่าเงินหนึ่งล้านบาทอีกเสียบสามสิบห้าปีท่านจะเป็นเท่าไหร่จากการดอกเบี้ยทบต้นไปเรื่อยๆไม่ได้ใส่เงินเพิ่มเลยนะครับหนึ่งล้านบาทจากปีที่หนึ่งเป็นปีที่สามสิบห้าเมื่อกี้เราคุยเรื่องรูปนี้ไปแล้วแต่สมมุติ นะครับท่านดันเอาเงินออกระหว่างทางเช่นปีในตัวอย่างนี้ผมยกตัวอย่างว่าถ้าเอาปีที่สิบแล้วท่านเอาเงินออก ห้าแสน ทุกๆผลตอบแทนนะครับห้า สิบและสิบห้าเอาเงินออกไป ห้าแสน ในปีที่สิบแล้วปีที่สามสิบห้าจะเงินเหลือเท่าไหร่จำได้ไหมครับว่าถ้าท่านไม่ได้เอาเงินออกเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งล้านบาทอีกสามสิบห้าปีท่านจะได้หนึ่งร้อยสามสิบสามล้านแต่ถ้าท่านออกเอาออกเพียงแค่ ห้าแสน ในปีที่สิบ เอาออกไปใช้แค่ ห้าแสน ซื้อรถอีโคคาร์อะไรก็ตามมันจะเหลืออยู่แค่หนึ่งร้อยสิบหกล้านบางคนบอกหนึ่งร้อยสิบหกล้านก็พอแล้ว <laughs> ใช่ครับเพราะจะปริมาณเงินมันดูเยอะแต่ดูครับมันหายไปเกือบยี่สิบล้านแต่ท่านมีปริมาณเงินน้อยๆมันก็จะหายเยอะนะครับเช่นถ้าท่านได้หรือได้ได้ผลตอบแทนน้อยๆเช่น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิม ห้าจุดห้า ล้านจะลงมาเหลือ สามจุดแปด ล้านถ้าท่านมีน้อยกว่านี้มันก็จะหายไปปริมาณเงินที่มันหายไปเกิดขึ้นจากการที่ท่านนำเอาเงินออกระหว่างทาง เพราะนั้นเวลาท่านสะสมสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งเพื่อที่จะมีอิสรภาพทางการเงินท่านต้องดอกเบี้ยทบต้นจริงๆท่านต้องใช้เวลา เพื่อที่จะให้สินทรัพย์มันโตขึ้นเป็น exponential ในระยะเวลาที่ผ่านไปท่านต้องเริ่มลงทุนตอนนี้เลยเพื่อให้พลังของดอกเบี้ยทบต้นมันเกิดขึ้นและท่านระหว่างทางท่านต้องไม่เอาเงินออกท่านต้องมีการวางแผนว่าเงินส่วนนี้ฉันเป็นเงินเย็นจริงๆไม่ฉุกเฉินจริงๆจะไม่เอาออกไปใช้ปล่อยให้พลังของดอกเบี้ยทบต้นมันเลอะทำงานไปเรื่อยๆและกันเงินส่วนหนึ่งเอาไว้สำหรับเงินฉุกเฉินเช่นคุณอาจจะมีเงินสดเอาไว้ใช้ประมาณสักสามเดือนหรือหกเดือนอะไรก็แล้วแต่ท่านก็คงต้องมีแต่สินทรัพย์ก้อนนี้เป็นสินทรัพย์ที่ท่านตั้งใจจะให้พลังของดอกเบี้ยมันมันแสดงพลังจริงๆเห็นไหมครับว่าแค่พลังของดอกเบี้ยทบต้น ท่านต้องเข้าใจ และไม่ใช่แค่เข้าใจอย่างเดียวนะครับท่านต้องใช้มันเป็นว่ามันใช้ไงเพราะฉะนั้นหลายคนที่ออกมาบ่นว่าพลังของดอกเบี้ยทบต้นมันไม่ได้เห็นทำงานอะไรเลยพลังของดอกเบี้ยทบต้นมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยผมบอกจริงๆมันช่วยครับแต่ท่านใช้ไม่ถูกทางแค่นั้นเองนะอาฝากเอาไว้ครับสำหรับดอกเบี้ยทบต้นสำหรับคลิปนี้แล้ว ท่านที่ยังเข้ามาติดตามครั้งนี้นะครับและยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับท่านอื่นเพื่อให้คนไทยทุกคนมีอิสรภาพทางการเงินครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ